ผักชีโรยหน้าครับนี่ครับผักชีโรยหน้าครับ ของจริงครับ
หน่อยอ่ะ
อ่า
สาระแหน่
ใส่นี่นะโอเคงอก
น้ำตกแล้วสว่าสว่า
โต๊ะไหน
ขุนก้อนก็ได้ใกล้ๆ
คุณก้อนนะเออคุณครับตกคุณก้อนเจียงไฮ้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันช่องครัวในฟาร์มครับวันนี้ผมจะมาทำ แป้งนมน้ำตกครับเรามาดูว่าแป้งนมน้ำตกเนี่ยเขาทำยังไงครับวันนี้เดี๋ยวผม ไปตลาดมาครับเจอแป้งนมนะครับ หรือว่าลาวนมนะครับแต่ถ้าใครได้ดูคลิปก่อน อี พี ก่อนผมมาสักเดือนก่อนนะครับฮู้แล้วว่าเขาไปทำยังไงครับ เดี๋ยวนี้ผมเขาจะมาทำอีกอย่างนะครับว่า แป้ง นมน้ำตกมันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องหั่นแล้วก็ไปย่างก่อนนะครับเนาะ ย่าง คือมัน ได้สุกพอดีนะครับ หั่นนะครับเวลาหั่นอ่ะบ่ต้องเอาบางๆนะครับเอาหนาๆหน่อย
Okay.
เวลาว่าเขากัดเขาอย่างอ่ะเขาจะได้แบบ รู้สึกถึงรสชาตินะครับเนาะว่า แป้งนมหรือราวนมเนี่ยมันอยู่ไหนครับ สำหรับวันนี้ผมได้แป้งนมเนื้อมาครับ แป้งนมเนื้อก็คืออาจจะเป็นแป้งนมวัวเนาะวัวแม่พันธุ์หรือว่าวัวโหดดีว่าเปิดเขาลงเฉือดมาเนาะครับเนาะอันนี้นะ อ๋อมีบุคมเลยกับขวางเลยเนาะ คมคมหัวครับ แต่คนอ่ะคมนะนี่เราไม่ใกล้นะครับแตงทะลุนะครับนี่นะ คนแตงนะครับจะมีแตง หั่นฮือย่างนะครับห้ามลืมนะครับห้ามหั่นบางเด็ดขาดถ้าบางเมื่อไหร่แข็งมานั่นครับ ราวนมเนี่ยครับ แป้งนมนี่อย่าสดๆเลยนะครับที่ผมไปซื้อมา นี่ครับ จะมีราวนมมีบินนมแบบคล้ายๆน้ำนมออกมาอยู่นะครับ ตอนนี้ผมทานแล้วครับ สูตรมากของผมนะครับ มากเวลาทำน้ำตกนะครับลองมาอย่างเยอะ แค่สามเกลือพอครับ นี่ผมตำไว้ละ ก็จะมี กระเทียมลองรอ เม็ดพริกไทยผมจะเม็ดพริกไทยขาวครับแล้วก็หลาบผักชีหลาบผักชีหลาบต้นหอมครับใส่ไปแค่นี้พอแล้วครับ มักมักแค่ มันแก้กินข้าวของ ราวนมไปครับ มักไว้ มักไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงแล้วเขาก็จะไป ย่างครับเนาะย่างเสร็จเดี๋ยวเขาจะมาทำน้ำตก เดี๋ยวเขาไป ดู ตอนที่เขาย่างครับเนาะดูควบคุมไฟอุณหภูมิไฟยังไงครับครับตอนนี้เดี๋ยวเขามักได้ประมาณชั่วโมงนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะมาย่างครับย่างนี่ใช้ไฟแรงหน่อยเนาะครับเนาะ ไฟแรงนี่เพื่อให้มันกรอบนอกนุ่มในนะครับจะได้ไม่ต้องให้ มันแห้งหรือมันแข็งเกินไปนะครับ เหมือนเขากินน้ำตกเนาะน้ำตกเป็นยังไงก็คือมันจะเป็นว่า มันนุ่มๆเวลาเขาคบมา มันจะจะมีแบบหน้ามีรสชาติของกินแป้งนมออกมาเนาะอันนี้เป็นแป้งนมวัวเนาะ มักมักแค่ สามเกลือป่ะครับเรียนผมบอกนะครับ กระเทียมมีพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับเนาะ ลองมาอย่างนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นน้ำจิ้มนะเขาเป็นน้ำจิ้มก่อนมักมักเหมือนคลิปก่อนครับเนาะถ้าว่ามักจะทำน้ำจิ้มแบบว่าย่างอ่ะมันต้องมีรสชาติแต่นี่รสชาติมันจะอยู่ที่เขาปรุงครับเนาะ
A few moments later.
ครับตอนนี้แป้งนมหรือราวนมเขาสุกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เขาจะมาทำน้ำตกแป้งนมนะครับลองดูว่าน้ำตกแป้งนมจะเป็นยังไงครับตอนนี้อ๋อมาซอยอ่ะโอ้
จ้าชัดเลย
เชฟลูกต่างประเทศละ ยำหูฮีตัวเออรู้ปะกา
ว้า เดี๋ยวจะจืดแปลกๆนะ
<laughs>
ขอมือละ
เออ
มัน
เนี่ยครับเดี๋ยวน้องซอยซอยยังไงตัวเชฟลูกต่างประเทศ
นี่ ป้าเธอ
<laughs> ซอยยังไง
โอเค
<laughs> อันคนละซอยละ
คนละสายคนละสายคนละสาย
เออขอซอยอีกอะ ไอ้ อันนี้คิงกับมันล่าเหรอ นี่ครับ
บอมีหนังบะไข่ขม
อันนี้ผมจะทำ น้ำตกร้อนเหรอครับ นี่ครับหอมแดงครับ หอมแดงครับ พริกป่นครับ นี่ครับผงนัวครับกินแล้วหัวมาลาดครับแต่หมอยโดนครับ ตืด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 อีกเออให้หน่อยเออ นี่ น้ำปลาครับ อ่า นะครับ มะนาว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  ปลาซอยนี่
อ่าซอย ซอยแป้งหนม
เออนะครับขอรสชาติครับ ปลาเมื่อกี้นะครับ มันส้ม <coughs> เอ่อขอเราคุยๆเนาะ
ห่อนดูนี่มือ
พอละ ครับเดี๋ยวผมจะแปลง
อ่า
น้ำยำน้ำตกล้อแล้วครับวันนี้โอ้ว่าเขาเลยเอออมเลยเฮ้ยปล่อยกลับมาเลย
เอาฮะ รสชาติเป็นไงฮะ
อืม อยู่สั่นมาอยู่เตาไปเฮ้ยมันญี่ปุ่นหรือเกาหลีอ่ะนี่อ่ะ
ญี่ปุ่นเขามีแป้งนมก่อน
ฮะ
บานามี
นมมันน้อยไอ้
แป้งนม
<laughs> อู้เลยนี่นะสิบแปดบวกครับเออ
โอเคโอเค เดี๋ยวขอ มันใหญ่ไปอ่า
ซอยกันไหมซอย
พอดีคำพอดีคำ
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อยครับน้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อยเผื่อให้แบบขมนัวครับ อย่างนัวครับตอนนี้นะ โอ้
โอเค
นี่ครับนี่คือข้าวคั่วครับ คั่วใส่ไป โอ้ ซอยทำกะ ซอยอะไรกะ
อ๋อหลายๆเนาะ
เออ โอ้
ฮ้อน
อืม อืม ใส่ใส่แฮมใส่แฮม
เอานะ เข้ากัน
ว้าวไม่ได้เล่นไทยนี่ ตัวเป็นเกาหลีนี่เป็นไทยนี่ อืม เออ เขาท่าเฮ้ย อืม
ถ้าใส่โต๊ะนี้มันจะโปดได้นี่
อืม
ขยิงขยิงอ่ะ
กันนะ อืม โอ้ย เร็วกา โอ้
เย็น
เดี๋ยวซอยซอยซอยแฮมแฮม
ซอยจ้าจ้า
ซอยจ้ามันซอยอะไร
อืม
อ่า ครับ เก๊กฮวยครับสนับสนุนด้วยโรงน้ำกันนะครับน้ำกันน้ำกรดนะครับนี่เขาไปทำแบตเตอรี่นะครับตอนนี้เขามาทำน้ำเก๊กฮวยครับตอนนี้กินน้ำกันครับเพราะว่าเขาทำเก๊กฮวยนะครับ
แต่งสี
คนตัวละฮะ
แต่งสีไปกัน
เอ๊ะบลัมบะ ทุย <laughs> เหมือนน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่ามัน
ไอ้โร่
แห้งเนี่ย
อืม ฮะ ไปเลยครับ โอ้ยฮอน อ๋อมันจะมีแค่มือน่ะ
เอ้ยโอ้บตันแล้วเนาะเล่นจ้าไปหน่อย
แล้วแล้ว ไปปีแล้ว
ลูกมุกกันนี่
อ่าไล่หน่อยฮันหน่อย
อ่า ฮ้อน
ห่อแหละ
ว่าแต่พอขวัญกะ
ครับโอ้ย ครับ ตอนนี้ เดี๋ยวแล้วครับ อ๋อเขายับแล้วซอยซอยพักอะ
ซอยพักซอยพัก
โตซอยพักอะซอยอย่างนี้ล้ออย่างนี้
ซอยพักบ่ใครคล่องตัวได้แหละ
เออ โหระพาโหระพาเขาเป่าโหระพาไปแล้ว
ซอยรวบเลย
เออ ซอยอะไร
ไอ้
กะ เสียบหัวใจเลย
ต้องต้องเลี้ยงเต่ากันเนี่ยแล้วก็
เออ
ทีที
ทีที
นี่ ทีที
เนี่ยครับเพื่อเจอเพื่อนไหนเนี่ยใครได้พักเนี่ย ใส่เร็วเร็วใส่ใส่ใส่ ผักชีโรยหน้าครับนี่ครับผักชีโรยหน้าครับ ของจริงครับ
หน่อย
อ่า
สาระแหน่
ใส่นี่นะโอเคงอก
ต้องซอยใส่ข้างใบ
มาครับ ครับ น้ำตกแป้งนมครับแป้งนม ตืดตืดตืดครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาครับ ไม่ดูดก็เลียครับไม่เลียก็ดูดครับ
น้ำตกแล้วสว่าสว่า
น้ำตกไหน
ขุนก้อนก็ได้
คุณก้อนนะเออคุณครับน้ำตกคุณก้อนเชียงไฮ้ครับ
แพ้มาได้สปอนเซอร์ยังเข้าด้วย
ครับ
ตากล้องหิวละกินวะ มามามาอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังกล้อง กล้องเข้ากล้องมาแล้ว
โอ้น้ำสามเลยน้ำสาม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 ชาเขียวชาเขียวชาเขียว
ไหนลองจิ้มเหรอ
นี่
หม้อนะนะ
นี่นะพัทยาแบบเบอร์ไหนยืนกัน พัทยาแบบเบอร์ไหน
เอาเปิดนี้เถอะเดี๋ยวเลือดอาบ
จิ้ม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  เดี๋ยวนี่เนาะนี่เนาะ
หยอดผ้าผ้ากันเปิดได้
พักมาเยอะ
แนะนำฮะแนะนำ
นะครับลองครับ แป้งหนมน้ำตกครับ ถ้าอย่างนี้แค่มวมตก ลองเมนูนี้พอครับ สุดยอด เงินเงินเงินครับไปเกียวแคปเนี่ย
ใจเย็นๆอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
สัก จ้อนก้อน
เออ
เอาจ้อนก้อนใส่กำเทศเนี่ย เอาจ้อนมาตั้งให้โคตรกันฮะเนี่ย
ทำตากเอาปากตัก ตักกึ่งกับเร็วเลยเชียง
อ่าช้ากินดีนะ
ขอถ่า
หญิงกับกับ
ปึ้งปึ้งเหมือนกับแกม
อ่า บัวกันเพฟมาก
กินข้าวกับข้าวอดว่าข้าวอะไรครับหม้ออยู่
อย่าลืมกดติดตามครับ ช่องครัวในฟาร์มเห็ดกับแก้มขั้นเทพครับ จะสรรหาเมนูที่ท่านได้ไม่เคยลองครับ ในเห็ดกับแก้มขั้นเทพ
เนี่ยไปเรื่อย
ทำไปเลยครับอร่อยกินไม่ได้ต้องกินครับ
ตอนนี้อร่อยอร่อย
สิบแปดบวกครับเหมือนคุณเข้าอาบอบนวดแล้วครับยังไงคุณก็ต้องซื้อครับ
ใช่ฮะ ยืนอยู่จุดนั้นแล้ว
เอออร่อยอร่อยคุณต้องกินนะครับพี่
จำเป็นละ
จะนี่ล้ำครับ
อืมครับสลัดเนี่ย
เหมาะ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 ล้ำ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 
อันนี้
ใส่เลยถึงเก้านะเอาเลย
ภาษากลางห้องใหม่เหรอเนี่ย
ใส่ไง
สลัดแน่
อ่ะ
ออกว่าสลัด
เออนะอืมกึ
อืม อ่ะมีการไปกี่ไหม
ตื่นเจ้าไปกินพักนักไฟมาละ
อืมเป็นขา
ได้
ผมซื้อผมซื้อขวายนี่
กี่คันตะเก้าไว้เออ อ๋อหิงทีนี้
อยู่ไหน มันจะได้ส้ม
มันเอา
น้ำหนาว
มันเอาพี่ครับ กับแกมานี่รู้จักกับเขานี่เหมาะ กับเขานี่จานนี้ก็ประมาณสักสามคนครับอิ่ม แต่ผมกินน่ะสองจานครับคนเดียวถึงอิ่มนะ
กินกะเพรา
กินหลายครับ เก็บเหล้าไว้
แต่ถ้าร้านอาหารนี่สั่งที่ไหนจานเดียว บ่ปอ ต้องสั่งเห็นจาน
มันล้ำ
มันคือน้อยต้องสั่งเห็นจาน
เอ้ย
ไม่ต้นว่าหา
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยมุกมุกโอ้
เอาสักหน่อยสักหน่อยมาวกมาทางนี้ละ
เหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะเหมาะเหมาะครับเหมาะ
เหมาะเหมาะเหมาะครับเหมาะเหมาะเหมาะ เป็นของกับแค่ขั้นเทครับ
เหมาะ
เหมาะเหมาะครับ เหมาะเดี๋ยวครับดื่มหัวครับ มามาหัวเกิดกูเมากัน
เหมาะเหมาะเหมาะล้ำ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 
ชีวิตจะได้ครับ มาได้หัวไงครับ
อย่า อย่าใช้วิธีนะครับ
แล้ว
เอามากินครับ
เดี๋ยว
เจอครับชีวิตจะได้ครับ
มากิน
เจ้าหนอนตัวน้อยครับนิวครับครบอ่ะ อืม อืม เออ
ขึ้นหินแล้วแหละ
อืม
ยอด
ครับ
ชา
ได้ได้ มามา มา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 
เหมาะเหมาะ
ให้มามาให้มาหูเอง
แต่คำเดียวนะเหมาะเหมาะเหมาะ
มันอธิแต่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะอ่าไม่รู้จะอธิบายยังไง
เหมาะอย่างเดียว
ถ้าใครชอบรสชาติหวานก็เติมหวานนะครับ มันเป็น รสชาติปลาไผ่ปลามันเนาะ แต่ว่าผมก็ชอบเลี้ยครับ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
ป้าปีผมโต๊ะน้ำห้อนชงช้าให้มันเนี่ยฮะ ช้า
กินอะไรดิกินเพราะเป็นกระใส
กินเยอะดีฮะชอบกินเยอะครับชา
ที่นี่สิบแปดบวกนะครับ ถ้ามาถึงสิบแปดพอได้ครับ จะเป็นคำแนะนำให้ลูกหลานเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมเขาอาจจะขอลาแค่เพียงนี้เนาะ เดี๋ยวฝาก ที่ตามเพจเออเดี๋ยวขอขอเกี่ยวกันเนี่ย ท้าย นี่ก่อน
เอาหมดหมดเอาหมดหมด ยกยกกำ นี่ดูหม้อน้ำนี่นะ
ยังไงที่ต่างกับคลิปหน้าครับอยากให้เขาลองกินอย่างครับ แนะนำมาตั้ง คอมเมนต์ในเพจกับแกงคาเทพหรือว่าในช่อง YouTube ครัวในฟาร์มครับ เราวันนี้ครับ ขอลากันไปครับเดี๋ยวขอไป เรียนนมกันนะครับเนี่ย
กิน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 
กิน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 
อ่ากินนะ
กิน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 นมกินแป้งนมกินแป้งนม
กินนะเป็นเหลียเออกินแล้วอ่ะโอเคครับสวัสดีครับเอาครับสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ